เรามาดูในตอนที่1เลยนะครับ ในหนังสือคู่มือของท่านนะครับ อยู่ในหน้าที่3ตอนที่1ในเรื่องของหลักการเงินของพระเจ้า อย่างแรกที่เราเห็นก็คือเขาพูดถึงนิมิต นิมิตในเรื่องของหลักการเงินของพระเจ้าคืออะไรครับ มีอยู่3ประการ 1. แบ่งปันความจริง 2. พัฒนาความหวัง 3. เพิ่มพูนการเปลี่ยนแปลง เอาละครับ แบ่งปันความจริงยังไง แบ่งปันความจริงก็คือไม่มีอะไร ที่เป็นความจริงนอกจากพระวจนะของพระเจ้า แบ่งปันความจริงก็คือการหยิบพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันในหลักการแนวทาง แนวคิด ทัศนคติ ด้านการเงิน ดังนั้นเมื่อเราเรียนบทเรียนนี้จบปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะแบ่งปัน หลักการแนวคิดทัศนคติด้านการเงินจากความจริงในพระวจนะของพระเจ้าได้ ประการที่2นั่นก็คือพัฒนาความหวัง เมื่อเรียนบทเรียนนี้ไปปุ๊บเนี่ยเรามีความหวังใจว่า เราจะทำไมครับ หมดหนี้ เราจะมีเงินออม เราจะ สามารถให้กระเป๋าตังค์เรากับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ และสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าในการใช้จ่ายเงินทองเราได้นะครับ นั่นคือพัฒนาความหวัง และอันที่3ก็คือเพิ่มพูนการเปลี่ยนแปลง รับพรเพื่อเป็นพรนะครับ เป็นเหมือน น้ำที่ ไหล จากทะเลสาบกาลิลีไหลผ่าน แม่น้ำจอร์แดนใช่ไหมครับ แต่เราทั้งหลายจะไม่ เป็นเหมือนทะเลตาย ที่ไม่มีทางออกนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอยู่ที่นั่นไม่มีชีวิต แต่ทะเลสาบกาลิลีทำไมครับ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์งั้นเราจะเป็นเหมือนอย่างนั้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา แต่คนที่ เป็นหนี้ ก็จะไม่เป็นหนี้ต่อไป คนที่ ไม่เคยออม ก็จะเป็นคนที่มีออมนะครับ และนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตของเราทั้งหลาย อันที่สองก็คือเรื่องของพันธกิจ พันธกิจเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องรับรู้ด้วยกันว่าเรามีพันธกิจก็คือเสริมสร้างผู้นำ แบบผู้รับใช้ เพื่อใช้ชีวิตตามแบบที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดครับ3ประการใหญ่ๆคือ1เรื่องการเงิน 2การงาน 3ชีวิตของพวกเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อจะเพิ่มพูนการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของผู้รับใช้ ที่ได้รับการทรง สัมผัส อบรมจากพระวจนะของพระเจ้าในบทเรียนนี้แล้วเนี่ย การเงินการงานชีวิตของเขา จะรับการเปลี่ยนแปลงจะรับการเสริมสร้างให้เป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ตามแบบที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้มาดูถึงค่านิยมหลักบ้างนะครับ ในบทเรียนนี้มีค่านิยมหลักอยู่3ประการคือ1ความเป็นพระเจ้า นั้นในความเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นเราต้องรู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะสิ่งที่เราทำจะต้องสะท้อนถึงการยอมจำนนต่อการทรงนำของพระเจ้า ทุกอย่างที่เราทำเราต้องแสวงหาพระองค์ก่อนในสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นในชีวิตของเรานะครับ ทั้งในการตัดสินใจหรืออะไรก็แล้วแต่เราคงจำได้มัทธิวบทที่6ข้อ33ใช่ไหมครับจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้นี่คือค่านิยมหลักอันแรก ค่านิยมหลักอย่างที่สองคือการเป็นผู้อารักขาในความเป็นพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งเป็นเจ้าของทุกสิ่ง และในความเป็นเรา เราคือผู้อารักขา เราจะตัดสินใจทุกเรื่อง ได้แต่โดยให้พระเจ้า ทรงพอพระทัยต่อการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงมอบหมายให้กับเราดูแล นั่นหมายถึงว่าเราต้องทำดีที่สุด การจัดการหรือการเป็นผู้อารักขานั้นก็คือการเป็นผู้ดูแล เราจะต้องดูแลอะไรครับ ในสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้กับเราอย่างดีที่สุด ทุกท่านคงจำคำอุปมาเรื่องเงินตะลันได้ใช่ไหมครับ คนแรกได้5ตะลันคนที่2ได้2ตะลันคนที่3ได้1ตะลัน แล้วคนแรกทำไมครับ ก็เอาเงินไปลงทุน5ตะลันลงทุนได้5ตะลัน คนที่2ก็ลงทุน2ตะลันได้ไหม2ตะลัน และเมื่อเจ้านายกลับมาก็บอกกับ ทั้งสองคนว่าโอ้เขาเป็นคนที่ สัตย์ซื่อและทำได้ดีแล้วนะครับภาษาอังกฤษใช้ว่า well done นะครับทำดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ไม่เหมือนคนสุดท้ายใช่ไหมครับเอาไปฝังไว้ซึ่งเจ้านายบอกว่าทำไมไม่เอาไปฝากธนาคารนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ของความเป็นผู้รักษาที่ดี นั่นเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรา แต่ที่สามก็คือ การที่เราทั้งหลายต้องให้ด้วยใจกว้างขวาง อย่าลืมนะครับการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ถ้าเราไม่เคยมีความสุขเลย แนะนำได้บทเรียนนี้นะครับก็คือให้เลย ให้ปุ๊บเราจะมีความสุขทันทีนั้นโดยเฉพาะยิ่งการให้ด้วยใจกว้างขวาง เราจะต้อง อุทิศ ตัวของเรา ให้เป็นผู้ที่ให้ด้วยใจกว้างขวาง ตามหลักพระวจนะของพระเจ้า ไม่ได้ให้โดยคิดถึงประโยชน์ที่จะกลับมานะครับ หลายคนให้เพราะคิดถึงประโยชน์ที่กลับมาเช่นชื่อเสียงหรือ อำนาจเกียรติยศอะไรก็แล้วแต่แต่หลักการของพระเจ้าไม่ใช่ นั้นเราต้องสร้างวัฒนธรรมการให้ด้วยใจกว้างขวางตามหลักพระคัมภีร์นะครับ และให้เราทั้งหลายมีชีวิตแห่งการให้ด้วยใจกว้างขวาง ซึ่ง จะต้องสามารถสร้างอิทธิพล ให้เป็นแบบอย่าง ในเรื่องนี้ได้ ให้สั่งสอนในเรื่องนี้ได้ และให้เสริมสร้างในเรื่องนี้กับคนอื่นได้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ เป็น หลักการเงินนะครับตามค่านิยมหลักที่ในบทเรียนนี้ได้บอกไว้นะครับ โอเคครับเรามาดูในหน้าที่4ด้วยกันจากบทเรียนของท่าน หน้าที่4เป็นเรื่องของ3ช่องทางในการทำพันธกิจ อย่างที่บอกนะครับบทเรียนนี้เป็นบทเรียนจากพันธกิจคราวพันธกิจคราวนั้นตั้งขึ้นเพื่อจะช่วยให้เราได้เข้าใจแผนงานเจาะจงที่พระเจ้าทรงมีต่อชีวิตของ คริสเตียนหรือผู้รับใช้ในด้านของการเงินส่วนบุคคลในเรื่องของการงานในเรื่องของการตัดสินใจในการบริหารธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็คำแนะนำที่มีในบทเรียนนี้ ก็มีพื้นฐานมาจากพระคัมภีร์นะครับซึ่งจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการใช้ของประทานในการใช้ความสามารถอย่างสัตย์ซื่อเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า แน่นอนครับเมื่อเราทำตามหลักการของพระเจ้าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรากับโลกรอบตัวเราอย่างชัดเจน3ช่องทางที่ว่านั้นคืออะไรครับ1ช่องทางแรกนะครับคือ แผนการเงินส่วนบุคคลนั้นสุขภาพการเงิน ของเราโอเค ครอบครัวของเราก็โอเคด้วย สุขภาพการเงินของครอบครัวเราโอเคคริสตจักรก็โอเคด้วยนั้นคริสตจักรไหนที่การเงิน ไม่ค่อย ราบรื่นนะครับก็ต้องมาดูสุขภาพการเงินในครอบครัวของสมาชิกนะครับ นั้นครอบครัวไหนที่มีสุขภาพการเงินไม่ดีนะครับก็ต้องมาดูในสุขภาพการเงินของชีวิตส่วนตัวของแต่ละคนในครอบครัวนั้น และในเรื่องนี้พันธกิจคราวจึง จัดเตรียม ในเรื่องของวิธีการบริหารจัดการการเงินที่เอาไปใช้ได้จริงนี่สำคัญนะครับ ไม่ได้สอนไปแล้วก็เก็บไปเป็นหลักสูตร บทเรียนวางบนหิ้งนะครับแต่เอาไปใช้ได้จริงช่องทางที่2ในเรื่องของ การงานอาชีพก็หลังจากที่ผมไปสอนในเรื่องนี้นะครับหลายที่ ก็ได้รับคำพยานว่า สามารถเอาไปใช้ได้จริง และก็ช่วยได้จริงคริสตจักรบางแห่งนะครับเฮรัญญิกเอาไปใช้ในคริสตจักรเราก็เห็นว่าเงินถวายนั้น ก็เพิ่มพูนขึ้นมา โดยการบริหารการเงินในคริสตจักรอย่างถูกต้อง อย่าลืมนะครับพระเจ้าให้ความสามารถให้ของประทานแก่เรา เพราะพระองค์ต้องการมีเป้าหมาย ใช้เราอย่างเฉพาะเจาะจง ดังนั้น การที่ บทเรียนนี้จะช่วยให้ท่านค้นพบ การงานอาชีพของท่านที่จะสามารถเสริมสร้างให้เราสามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่รวมถึงจะประเมินและออกแบบ การใช้จ่ายการเงินของเราเพื่อจะช่วยให้เรารู้ถึงจุดแข็งที่พระเจ้าได้ให้เรา ใช้ทักษะต่างๆความสามารถต่างๆเพื่อจะเป็นประโยชน์ในแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราได้นั่นก็คือช่องทางที่2เรื่องการงานอาชีพ ส่วนในช่องทางที่3ครับก็คือเรื่องของการบริหารธุรกิจ เรื่องหลักการบริหารการเงินเนี่ยพันธกิจคราวก็ ต้องการช่วยท่าน ได้พัฒนา ทักษะของท่านให้ถึงขนาดเป็นผู้นำ ธุรกิจการเอาพระวจนะของพระเจ้าไปประยุกต์ใช้ในที่ทำงานในธุรกิจของท่านไปสร้างแรงบันดาลให้กับแรงบันดาลใจให้กับพนักงานเพื่อจะให้เกิดการทำงานที่ดีนะครับ ถือว่าเอา หลักการเนี่ยหรือเอาชุดวิชาเนี่ยนะครับไปใช้ในเชิงธุรกิจของท่านได้เลยนะครับถ้าท่านได้ทำธุรกิจอยู่เพราะว่าภารกิจนี้ออกแบบมาเพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยจะมีสติปัญญาซึ่งมาจากพระวจนะของพระเจ้านำไปสู่การปฏิบัติได้จริงในธุรกิจของท่านนะครับ นั่นคือสิ่งที่3ช่องทางในการทำภารกิจ